อืม ไม่รู้ไม่อดหลับอดนอนที่ไหนมา ตีสามตีสี่ก็ไม่หลับไม่นอน คือจะแดกหนูให้หมดปทุมเลยว่างั้นเถอะมึงเนี่ย ฮะ โอ้โห จริงๆ กูเห็นมึงตั้งแต่เช้าแล้ว สุดๆ มึงจะนอนอยู่หม่องนี้ที่เดียวเลยไม่เปลี่ยน อืม อ่ามีความสุข เหนื่อยใจกับมึงจริง เอ้ย นี่มึงเฝ้าอะไรให้กูเนี่ยเฝ้าหนู กินหมดไหมหมดปทุมยังฮะ ตาย นี่จะมืดอีกแล้วเนี่ยมึงยังไม่ตื่นเลย เพราะคุณเพราะขนุนหนัง